5 ลักษณะยางที่บ่งบอกว่ายางของเราเสื่อมสภาพและควรเปลี่ยนได้แล้วมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับรายการช่างเคGURUและผมช่างเคครับจากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับเวลาเราขับรถใช้รถใช้ถนนนะครับต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับสิ่งหนึ่งที่ช่างเคเป็นห่วงนะครับและห่วงใยลูกค้าทุกท่านนะครับคือในเรื่องของตัวยางครับเพราะว่าตัวยางมันสัมผัสกับพื้นถนนครับแล้วเมื่อไหร่ที่ยางเสื่อมสภาพนะครับก็จะทำให้เสียการทรงตัวในการควบคุมครับยิ่งเราใช้ความเร็วด้วยนะครับต้องยิ่งระมัดระวังมากกว่าเดิมครับแล้วอาการยางที่เสื่อมสภาพควรที่จะต้องเปลี่ยนมีอะไรบ้างช่างเคมีคำแนะนำมาดูกันเลยครับลักษณะยางแบบแรกที่บ่งบอกว่ายางของเราเสื่อมสภาพแล้วนะครับหนึ่งเลยนะครับจะมีรอยแตกลายงาบริเวณรอบยางครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ช่างเคไม่แนะนำครับ ลักษณะที่2นะครับที่บ่งบอกว่ายางเสื่อมสภาพนะครับคือตัวสะพานยางครับจะมีลักษณะ ผิดปกติเลยครับเสียรูปครับบางทีเราเอามือลูบยางนะครับมันจะเป็นบั้งครับแล้วก็ลูกสะดุดมือครับแบบนี้นะครับช่างเคก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ครับลักษณะที่3นะครับที่บ่งบอกว่ายางของเราเสื่อมสภาพและควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับมาดูกันเลยครับ นี่นะครับตรงนี้ครับเป็นตัววัดค่าดอกยางครับถ้าค่าดอกยางของเรานะครับต่ำกว่า3มิลนะครับ โดยใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะครับถ้าต่ำกว่า3มิลเมื่อไหร่ช่างเคแนะนำให้เปลี่ยนครับไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เลยนะครับ4นะครับลักษณะยางเสื่อมสภาพที่ช่างเคไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะครับมาดูกันเลยครับ วันหมดอายุครับนี่คือสัปดาห์ที่ผลิตนะครับอันนี้คือปีที่ผลิตนะครับ ปกติจะเปลี่ยนยางทุก 50,000 กิโลครับหรือ3ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดยางของเราหมดอายุแล้วช่างเคไม่แนะนำให้ใช้ต่อนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิด อาการยางแข็งและอันตรายต่อการใช้รถได้เลยนะครับช่างเคแนะนำให้เปลี่ยนทันทีครับ ครับลักษณะที่5นะครับที่บ่งบอกว่ายางของเราเสื่อมสภาพแล้วนะครับคือตัวบริเวณแก้มยางครับแข็งครับเวลาเรากดลงไปนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยครับ ว่ายางเราค่อนข้างที่จะแข็งมากกดไปไม่ลงครับแบบนี้อันตรายครับเสี่ยงทำให้เกิดยางระเบิดต่อการใช้งานได้นะครับยิ่งความเร็วสูงๆอาจจะทำให้เกิดปัญหายางระเบิดยางแตก ระหว่างขับขี่ได้เลยครับช่างเคไม่แนะนำครับ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับตรวจพบเจอปัญหาตามที่ช่างเคกล่าวมาเบื้องต้นนะครับช่างเคแนะนำให้เข้ารับบริการเปลี่ยนยางที่ K.Motors ได้ทุกสาขาเลยนะครับเพราะทาง K.Motors ของเราจะมียางหลายแบบนะครับหลายยี่ห้อหลายขนาดตามที่ลูกค้าต้องการครับอีกทั้งทีมช่างของเราก็มีความเชี่ยวชาญในการบริการด้วยนะครับ พร้อมทั้งเครื่องมือได้ตามมาตรฐานด้วยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าคลิปนี้คงยังเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับนึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ